แปลงและก็ได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสบรรยากาศนะครับตั้งแต่ในช่วงในการอุปสมบทนะครับสำหรับทางด้านพระภิกษุหมู่ก็คือพระภิกษุผู้บวชใหม่และยังได้มีโอกาสในการได้ มารำถวายสำหรับในข่าวครั้งนี้ด้วย เอาครับบัดนี้นะครับทางด้านมิสแกรนด์นะครับพร้อมแล้วเสียงตบมือทางด้านหมิวธริยาด้วยครับ
ดึงกล้องเข้ามา ดึงกล้องเข้ามา ยกขึ้นไปเทิงคน
ไปวันอย่ามาบังหลานนะ
ครับสดๆหน่อยครับนะครับนี่ก็คือมิสแกรนด์จากจังหวัดนครปฐมนะครับหมิว พริธนิญานะครับ ในนามของจิตอาสาได้มีโอกาสได้ มารำนะครับเพื่อน้อมนมัสการคารวะต่อ